ครับสวัสดีครับวันนี้มาซื้ออะไรอยู่สหยนต์นะครับ นี่คนขายมือหนึ่งที่เคยซื้อด้วยกันจัดอะไรนี่แม่นนะครับ จัดอะไรแม่นยำ
ครับ
มาตรฐาน
สอนศิลป์สอนศิลป์บอกว่าได้ไปสอนศิลป์
อันสอนศิลป์สอนศิลป์นี่มาตรฐานครับซื้ออะไรจะจัดอะไรไม่ผิดพลาด
ครับผมรถไงรถหกล้อสิบล้อมาได้ครับ
มือหนึ่งมือหนึ่ง ครับ
ครับ
โอ้เยี่ยมเยี่ยม
ครับผมเยี่ยมครับฝากติดตามด้วยนะครับเด้อ
ครับขอบคุณครับ ครับผมครับ
ครับผมโอเคครับ
วิธีเปลี่ยนกระจกครับเปลี่ยนกระจกหน้ากระจกหน้าแตกในช่างฝีมือดีโอ้ เปลี่ยนอย่างรวดเร็วมาตรฐานครับ จวดจาดจวดจาด นายช่างฝีมือดีครับ อยู่สหยนต์ครับ เปลี่ยนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ โอ้คือมาตรฐานแต่ที่คล่องแคล่วเถอะ นายช่างมือหนึ่งมัน จวดจาดจวดจาด วิธีเปลี่ยนกระจกหน้าครับนายช่างสหยนต์ วิธีเอาออกครับ ต้องมีประสบการณ์นะครับมีประสบการณ์ออกแป๊บเดียว ช่างมือหนึ่งนะครับเนี่ย พอดีผมมาซื้ออะไรอยู่สหยนต์ครับ มืออาชีพครับเอาออกแป๊บเดียวมืออาชีพ ฝีมือ ช่างมือหนึ่งสหยนต์โอ้ มาตรฐานมาตรฐาน ขาดข้าวเดียว โอ้สี่มือมาตรฐานครับ ออกเรียบร้อยแล้ว พอดีมาซื้ออะไรอยู่สหายนครับเลยมาเจอในช่างเลยรีวิว มาซื้ออะไร สหายนวันนี้ซื้อกอง ซื้อกองซื้อซิมครับ ครับสวัสดีครับชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลกนะครับ วันนี้ไปซื้ออะไรสหายนเนี่ยโอ้ ไปซื้อสหายน ป่าน้อยสายจวด วาบลอพนาวาโอ้เป็นยังไง หรือซ่อมเทรลเลอร์อีกครับวันนี้ฝนตกทำงานไม่ได้ครับ ฝนตกวันนี้ทำงานไม่ได้ได้ไปซื้อกุญแจใหม่เนี่ย กุญแจตัวนี้โอ้เบอร์ สามสิบหก
จังหวะใช่เสีย
สองพันห้าไหม
ประตู
เออสองพันห้า อะไร ซื้อมาขันยางดีได้เนี่ยเดี๋ยวก็จะ
เจ้ามันขันไอ้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มัดที่ตัวเลยขัน
เดี๋ยวก็จะ เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนซินครับเปลี่ยนซินข้างใน
มันเบอร์เดียว
ซินข้างใน
เปลี่ยนซีนตัวนี้
เออซินรั่วซินรั่ว ซินรั่วงานเข้าไปซื้อกองซื้อซิน ถ้าไม่เปลี่ยนเดี๋ยวจะได้ย้ายรถซูเปอร์เอสจะย้ายรถไปขุด บ่อ กับมิกกี้เมาส์นะครับ อยู่บ้านสะอาดเนี่ย เราเลยลองลงทุนเปลี่ยนเดี๋ยวไปเสีย ข้างทางก็จะลำบากอีก แบงไหน ผ่านบ่
ผ่านตัวมันใส่แล้วก็แล้วเลยแหละครับมันมันปุ้ยแนวอย่าง
เดี๋ยว ใส่แล้วยังเติมน้ำมันบ่
ครับ
น้ำมันทางหน้าเติมไป
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วเจ๊
อืม
เออเราเติมตัวเทิงเสริมน้ำเด้อ
อืม
มาตรฐาน
แล้วตัวนี้
วันนี้
ว่าใครที่นั่นยังเกิดอะไร
น้อยสายจวดครับ ขับเป็นซ่อมเป็น
วันนี้มันบ่
มาตรฐานแต่ห้ามห้ามนอนอย่างเดียวถ้านอนนี่โอ้ย
สามวัน
หมดเมี่ยงมัน
โอ้ก็ต้องมีเนาะ
ฮะ
ต้องมีอย่างนั้น
เอาเศร้าเมียยังไหนเศร้าคือเศร้า คักเศร้าแน่แท้ วันนี้จอดครับแมคโครเล็กก็จอด เป็นเดือนแล้วไม่ออกทำงาน รถดำ ไอ้ซุปเปอร์บอยก็กำลัง ให้เอารถไปล้าง สีเล็กสายจวดก็ เข้าบ้านแล้วไปหน้างานกับซุปเปอร์โรดทำงานไม่ได้โอ้ย วันนี้ก็เลยเดินทางไปซื้อ อะไรครับ ซื้ออะไรแล้วก็ มาซ่อม อยู่ที่บ้านครับวันนี้ วันนั้นไปขอใช้พื้นที่ ของช่างทักครับวันนี้มาซ่อมอยู่ที่บ้านตัวเอง เปลี่ยน น้ำมันเกียร์ ซื้อมาจากวันโวก็เลยใช้ไปเลย เติมอย่างดีไปเลยถังละ ห่วยสองพันกว่าบาทนะครับเนาะ เปลี่ยนใส่เทรลเลอร์เลยเพราะว่าเทรลเลอร์เราก็ทำงานหนักนะครับเวลาได้ย้ายรถย้ายอะไรนะครับ นี่ครับเทรลเลอร์ หจก.นามศรีรุ่งเรืองครับ น้อยสายจวด ขับเป็นซ่อมเป็น นักเลงพอเนี่ยแต่ขออย่างเดียวอย่าให้นอน ถ้านอนนี่ไม่ฟื้น โอ้ปวด กำลัง กำลังเพาะใส่บ่เขาง่ายบ่
ของไงอยู่ครับ
เออเขาง่ายอยู่
พอแล้ว
น้องชายน้องนิดบอกว่า ตีเขาเลยพะนาว่าบ่ได้ขันหยังออก มันมีลูกปืนลูกหนึ่งตัวนั่นไหมมันบ่ อืมน้องชาย เลยบอกว่าขันออกเลย ตีเขาแล้วก็เอา ใส่จังน้อยก็ได้ตัว สุด หน่วยสมลงได้นี่ กวกกากเออมาตรฐานครับ น้อยสายจวด อาจจะระบียังน้อย วันนี้ฝนตกทำงานไม่ได้
ไปนะน้อยน็อตมา น็อตไงลูก
น็อตไงดิ
น็อตตัวใหญ่ดำเนี่ย
เออ
นี่เนี่ยตัวนี้เนี่ย
ตัว
เออ บอกคุณกับแม่
มือปืนเพิ่นได้เนี่ย ทิดป๊อปพะนะว่า ทิดป๊อปอันนี้ก็ถ้าได้
เอาบอกไว้ผมมึงเขาได้อยี่ดอก
นอนนี่ก็หมดเท่านั้นผู้เบาป๊อปนี่โอ้ยว่าเที่ยวเมียอยู่พะนะว่า เป็นยังไงมาตรฐาน
มาตรฐาน
ที่นี่ว่าเที่ยวเมียแต่ว่าที่นี่พ่อผู้สาวอยู่ ผู้ใดที่สนใจติดต่อนี่ หลานสุดที่รักถ้าทำงานทำดี กับน้อยสายจวดถ้าได้ นอนนี่โอ้ย เป็นยังไงบ้าง สุดยอด จับขึ้นมาบงลูกกุญแจพอดีบ่เบอร์ยังนั่น เบอร์ยัง
หกสิบห้า
ฮะหกสิบห้าทีโอ้เบอร์ใหญ่หกสิบห้า ว่ามันเบอร์สี่สิบแปดเบอร์หกสิบห้า สองพันห้าพวกนี้ป้าด โอ้ ถ้าบ่ซื้อก็ บ่มีเครื่องมือแล้วครับเนาะ ดีครับไม่ให้มัน รั่วมันอยู่ข้างในมันทำยาก ถ้าไม่ลงทุนก็ไม่ได้ ว่าแองว่าโอ้บ่อยากทายได้มื้อนี้บ่รอพะนะว่าว่าหน่อยสายจวดก็เลย
ไปเรื่องงานก่อน
ฮะ
เรื่องงานก็ยังใจ
เจ้ <laughs>
เนี่ย